ความรักเปลี่ยนคุณเป็นผู้หญิงคนใหม่ที่มีเสน่ห์จนผู้ชายต้องวิ่งตาม ผู้หญิงส่วนใหญ่อยากเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ อยากให้ความสัมพันธ์มีความสุข อยากให้แฟนรักแฟนหลง อยากให้แฟนใส่ใจดูแล อยากให้แฟนเปย์อยากให้แฟนซื่อสัตย์ แต่ทำไมวันนี้สิ่งที่คุณต้องการไม่เป็นดั่งใจคุณ ทุกสิ่งที่เป็นอยู่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจนเป็นปัญหา ส่วนใหญ่ล้วนมีสาเหตุมาจากตัวเราเช่นกัน และแค่เราเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง เราก็จะได้บางสิ่งบางอย่างกลับมาเช่นกันค่ะ แม้กระทั่งทำให้ผู้ชายตกหลุมรักหัวปักหัวปำเพียงแค่คุณรู้เข้าใจวิธีทำให้แฟนตกหลุมรัก ด้วยการทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูด ผู้หญิงหลายคนใช้วิธีที่โค้ชให้คำปรึกษา สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ชายตกหลุมรักค่ะ ผู้ชายขอเปลี่ยนสถานะจากคนคุยเป็นคนในหัวใจ และกลายเป็นผู้หญิงที่สวยทรงเสน่ห์และดึงดูดมากๆค่ะ หากคุณกำลังรู้สึกแบบนี้มันทำให้หัวใจไม่กระชุ่มกระชวยเลยใช่ไหมคะ และแอบมีคำถามอยู่ในหัว ผู้ชายไม่ตกหลุมรักสักทีทำไมคบใครก็ไปไม่รอดทำไมรักเขาข้างเดียวทำไมเขาไม่ชอบฉันสักที บอกเลิกโดนทิ้ง โดนเทแล้วเทอีก มีความสัมพันธ์กี่ครั้งก็ไปไม่รอด และหนำซ้ำมีความรักอยู่ความรักจืดจาง ความสัมพันธ์น่าเบื่อ ความรักไม่ตื่นเต้น ความรักดราม่า ความรักไม่ก้าวหน้า คุยกันน้อย เย็นชาไม่ใส่ใจ มีสิ่งอื่นที่สำคัญกว่า ถ้าใครอยากจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากขึ้น เป็นผู้หญิงที่ทรงเสน่ห์ มีเสน่ห์ดึงดูดความรักดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต โค้ชมีคอร์สฟรีที่จะให้คุณเรียนรู้ วิธีการเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และทรงพลัง จนทำให้คุณเปลี่ยนเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง ผู้หญิงที่มีเสน่ห์และดึงดูดความรักดีๆค่ะ สามารถดูเพิ่มเติมตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ใครอยากเป็นผู้หญิงที่ทรงเสน่ห์ เข้าไปเรียนที่ลิงก์นะคะในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย แล้วคุณจะกลายเป็นผู้หญิงคนใหม่ที่สวยทรงพลัง มีเสน่ห์ดึงดูดเป็นผู้หญิงที่น่ารัก น่าหลงใหล จนคุณเป็นฝ่ายต้องเลือกผู้ชาย ไม่ใช่ให้ผู้ชายเลือกคุณค่ะ รักนะคะ โค้ชอภิสค่ะ